Nolsyln YT ครับผมพรีเมียร์ลีกซีซั่น1ดุดันไม่เกรงใจใครที่ Nolsyln วิชั่นนะผมดูแล้วอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมนะเจอกัน
เอาละทุกคนวันนี้ผมเป็น Nolsyln YT ผมเจอกันในหน้าของ
Thankfully, any rain
Bayern Munich ครับผมในสนามเอสตาดิโอนะครับมา
And after an inspection and delivery to authorities,
ซึ่งวัน นี้ผมเป็นแมตช์ สุดท้ายที่จะ จบใน การซีซั่นนะผมในการ pre-season นะครับผมเป็นแมตช์ที่
the team were handed in at the time expected.
4 ก็คือจบเรียบร้อยผมนี่คือแมตช์สุดท้ายนะครับ
Game itself should kick off in
ซึ่ง ต่อจากแมตช์นี้ก็จะเป็นในหน้าของการแข่งขัน
A bit of disruption perhaps for those travelling in the direction of the ground.
ชิงถ้วยยูโรป้านะครับที่ Nolsyln YT ได้ไปนะครับผมนะ
A little longer
ซึ่งต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้มาเจอกับบาเยิร์นนะ
down,
ครับ
the game will be underway.
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับผมเพราะว่าเนื่องจากเขาเคยได้ทางด้านของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
For so long,
เก่านะครับ
been Rio's leading world-class venue.
ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆซึ่งวันนี้ผม เปลี่ยนแผนเป็นแผน 3 4 3 นี่ครับผม
Manchester have gone with a 3-4-3 formation by the looks of it, Jim.
ทางด้าน ของ เอามาริโอผมขึ้น ไปเล่นกองกลางตัวรับคู่กับเพโซ โหนั่นเองครับผมนะซึ่งต้อง
Well, I always feel, Peter, that central midfield is a big area of responsibility in
บอกเลยว่า มาเจอบาเยิร์นอ ย่างนี้ จะมาชน ด้วยเกมรับมันก็
this system.
ไม่ถูกต้อง
It's not as easy for the front three to get behind the ball quickly.
นะครับ ถ้าเราเจอทีมโหด กว่าแน่นอนนะ ผมนะ
If one of the wing backs is pushed on, then the boys in the engine room have serious cover to provide.
การ ที่ขึ้นมาเล่นทางด้านของ จะเรียกว่าไง ดี การขึ้นมาเล่นทางด้าน ของเกมบุกจะดีที่สุดครับผมถ้ามัน จะรับมีแต่
So a lot of hard work will go into this, and at times
โอกาสที่จะโดนเท่านั้น โค้ช Nolsyln ก็ เลย
it can get stretched.
มาบอกว่าเล่นเกมลุกไปเลยให้มันจนจบไปนะครับมาเป็นวิโซไปเล่น
But boy, it can work in one end.
คิริว
And we're underway.
เปิดมาก็สวยๆแล้วผมมายังไงเป็นเรื่องของ ทินโมยังไงผม
Who would you identify as the
ต่อไปที่คิริวคิริวว่าไงคิริวยังไงผมหาช่องไม่เจอโอ้โหโดนแทงแต่บัดโอ้
man in this picture?
โหเป็นวิดาผมทำไมมู
He has tremendous heart and desire in his game.
เลอร์ มูเลอร์ว่าไงต่อไปที่โรซาเน่ผม
But what I like best about him is his aggression.
ซาเน่ต่อไปที่ฮัมเมล ฮัมเมลไงผมยังไงเราคืนไปเตะแต่ว่าเป็นไงพี่หนังสือผมหลุดมาในจังหวะยิงเป็นโอลิเวอร์คาร์นะผมยังไหวอยู่ผมโยนไปผมที่
Every run, pass more. Well, what can I say?
ชูเปอร์โมติ้งครับผม
Truly wonderful goalkeeper.
ชูเปอร์โมติ้งผมดีดไปที่แฟรงค์ลิเบอรี่ยังไม่ได้ผมเป็นท่านของคิริวต่อไปที่หนังสือ แต่งไปที่ทินโม ไปผมปีกขวา
Played out to the right.
กาบขวาขึ้นมาว่ายังไงครับผมล็อกทีหนึ่งขึ้นไปที่พี่หนังสือขึ้นไปที่พี่
He's
โอ้โห
So it's for him to shoot.
เป็นซูเล่ผมโมงเคลียร์ลูกนี้ครับผมนะ แหมแล้วเป็นเปิดโมผมที่พี่ เปิดเข้าไปที่คุณเปียโอ้โหกิมมิชครับผมแม่ยังไวกว่าครับผมนะเป็นวิดอลผมเติมขึ้นมาไปที่แฟรงค์เรเบอรี่ผมเรเบอรี่ว่าไงเรเบอรี่ผม
Then on the defensive side,
โดนเบียดนะผมแต่ว่าโอ้โหกรรมการให้ฟาวล์ผมลูกนี้
question that's about.
เป็นเรือลอยซาเน่ผมว่าไง ซาเน่ผมเปิดไปข้างหน้าไปที่กิมมิชเทคโอ้โหพี่เอกสงยังได้ผมยังไงเป็นที่หมู่ไปที่ทางของหนังสือผม
They are working very hard to get it wide now, Jim.
หนังสือว่า ไงห นังสือต่อไปที่ คิริวแต่ว่าโอ้โหดาวิดอาราบายัง
Yeah, I think they've decided to concentrate on working the flanks to help the production line.
เร็วกว่าครับผมนะ โอลิเวอร์คาร์นะผมว่า ไง
It's
โยน ไปที่ชูเปอร์โมติ้งครับผม
where the room is.
ได้จังหวะโอ้ไปที่ฮัมเมลครับผมฮัมเมลต่อไปที่วิดอลโอ้โหไม่ได้ผมเป็นที่หมู่ยังได้อยู่เป็นคิริวว่าไงผมแทงสายไปที่คุณเพียวต่อแทงไปที่คิริวคาซึมะจังหวะนี้ได้จังหวะซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เหลือพระเหลือชีเลยผมลูกนี้นะครับนำไปก่อนรวม1-0รวมโอ้โหสะใจมากๆผมได้ยิงทีมใหญ่นะคิริวนะครับ
Pouncing on any skip passes in midfield.
แหม ธรรมดาที่ไหนผมพี่ชายเรานี่ผมเบอร์7คนนี้นะครับ
It's counter-attack.
โอ้โหซึ่งปอนพี่ปอนสแนก็มาเล่นเป็นโกแทนที่แจ็คปะโฮนะครับในช่วงเวลานี้ แม่ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับผมลูกนี้นะครับยิงเต็มข้อล้อเต็มแข้งจริงๆครับผม แม่คุณเพียวแกก็ไม่ธรรมดานะครับด้วยความเป็นเซนส์บอลเนี่ยแทงไม่มีพลาดจริงๆครับผมนะดูผมนะแกจ่ายกันแค่2จังหวะนะผมแทงคืนได้ผมนะจังหวะเพกนิดนึงยิงโดยเสาซ้ายนะครับโอ้โห เท้าไม่ถนัดแต่ก็ยิงคมจริงๆครับผมนะนำไปก่อนครับผม1-0ในครึ่งเวลาแรกทางด้านของ Nolsyln YT นะครับผมเป็นซูเล่เอาแล้วครับ ต่อไปที่ชูปมติ้งดีดไปที่แฟงบรีบี้พักอกนิดนึงโอ้โหจังหวะโอ้โหแกเริ่มหมาผมนะแกแต่เก๋าริบรี ชูเปอร์โมติ้งว่าไงหาจังหวะอยู่ผมคือที่ดาวิดอาราบาแทงโอ้โหแต่ว่าเป็นพี่นักสือแย่วิดอยังกลับคืนเกมได้อยู่ครับผมนะฮัมเมลว่าไงอ้าวไม่ได้ผมเป็นคิริวหาจังหวะโอ้โหเป็นฮัมเมลแม่เร็วกว่าผมฮัมเมลบังบอลนะผมแฟงริบรีหาจังหวะต่อไปที่กิมมิชโจชัวยังไงผมต่อหลังไปที่ซาเน่ดีไปที่กิมมิชแต่ไม่ทันโอ้โห เกือบโดนนะลูกนี้นะเป็นกิมมิชใช่ผมวิ่งตัดขึ้นมานะครับเป็นอ้าวเฟกนิดนึงผมพี่ปอนนะเนื่องจากรอกิมมิชนะครับ เป็นมินาสึจังหวะเทคลูกนี้แต่ว่าโอ้โหเหมือนจะไกลเกินไปผมเป็นมูเลอร์ สายไปที่ลิบลี่ ว่าไงหาจังหวะผมวิ่งเดี่ยวไปก่อน ริมเส้นเรื่องนี้โอ้โหซีดันเทิร์นโชว์ไปหนึ่งทีแต่ว่าโอ้โหเป็นพี่ทินมูผมเหมือนจะไม่ได้เล่นบอลนะครับสาเน่ว่าไงสาเน่ไม่ได้ผมมาริโอต่อคืนไปที่วิดอล พยายามเล่นกันสั้นๆก่อนนะผมเป็นที่พี่ทินมูไล่บอลมาเป็นนักสือผมยังไงแทงไปที่คิริวแทงโอ้โหโยนลูกนี้ครับผมเหมือนจะหลุดแล้วผมเป็นคุณเพียวว่าไงยังไงอยากจังหวะได้ยิงโอ้โห ได้ยิงในเรื่องของ dribbling shot นะฮะแกเดาะมานานจริงๆครับผมนะได้จังหวะยิง dribbling shot แต่ว่ามันไม่ตรงนะครับตรงโกแล้วก็ด้วยความที่ลูกมันเบามาผมก็เลย แหมไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเป็นไงคุณเพียวอย่างไงต่อไปที่พี่บี้ต่อไปที่คุณเพียวอ๋อสาเน่ผมยังได้อยู่สาเน่แทงไปที่ลิมูเลอร์ โทมัสมูเลอร์ผมไปที่กิมิช โอ้โห หาช่องเลยมันติอุสครับผมมูเลอร์ โทมัสครับผมไงมูเลอร์โอ้โหเร็วมากครับผมแต่มูเลอร์ยังได้ก่อนนะผมเป็นมาติอุส ไม่ทันนะผมเป็นบอลทุ่มของน้องโรซิมาจี ทุ่มไปที่คุณเพียวว่าไงคุณเพียวแต่โอ้โหเป็นวีดอลว่าไงโอ้โหกรรมการเป่าเลยเดียวผมนะลูกนี้ผมใบเหลืองไปเลยครับผมในทางของวีดอลนะครับทีมชาติชิลีของเรานะครับ แม่เข้านี้ก็ไม่ไหวนะพี่รู้ผมจังหวะนี้โอ้โหครับว่าบอลอยู่ที่ไหนครับเนี่ย แม่อาจจะโดนที่หน้าก่อนนะแกก็เลยคิดว่าไม่น่าโดนนะครับ เปิดไปครับผม โอ้โหสูเล่เทคมงสูงจริงๆครับผมทำไม่เล่น เป็นเรื่องของคิริวเทคโมงอย่างเป็นคุณเพียวต่อสายสุดไปที่คุณพี่พี่สกาวว่าไง ต่อที่คุณเพียวว่าไงครับผมพี่ คือหลังไปที่คุณโอ้โหผมยังไงต่อที่พี่โมจังหวะนี้ทิปไปโอ้โหแต่ว่าแรงไปนิดนึงครับผมนะ
Goal kick.
เป็นบอลของบาเยิร์นนะผม เจ้าเลี้ยวคานะผมให้เพื่อนขึ้นไปก่อนนะผม โดนไกลๆครับผมเป็นกิมมิชใช่ผมรอเทคมงลูกนี้เทคพี่ซานี่สวยงามจริงครับผมพักอกไปครับผมซานี่หาช่องแทงไปที่กิมมิชโอ้โหเป็นพี่มามิเนสยังได้ผมแต่ว่าไงเป็นไอโอแวกอย่างไรครับผมนะไปที่คุณเพียวไปที่คิริวคืนไปที่พี่
To break out here.
ขวามาที่ทินโมแทงไปที่กองล่างไปดิไปที่นั่นหนังสือจังหวะ พักลูกนี้จังหวะยังไงโอ้โหอาราบาผม
Right through the middle. Oh, well played. He's taken that really cleanly.
แม่เขาเรียกว่าวิ่งแบบการกระจัดนะครับโอ้โหวิ่งตัดเข้ามาเลยครับผมนะเป็นพี่วีว่าไง วีบีหายามแห่งช่องแต่ว่าซูเล่ผมนะยังติดก่อนนะผมวิดอ แทงซ้ายคืนไปที่เลอองเลจังหวะนี้ผมโอ้โหเป่าจบเวลาไปก่อนนะผมในเวลาครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นเมสซี่ที่ผมนำก่อน1-0นะผม
อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม
เป็นบาเยิร์นนะผมอ้าว แล้วเป็นนั่นของเลวานดอฟสกี้ผมลงลูกมาแล้วผมจังหวะนี้ว่าไง
Another 45 minutes. Peter, this is far from a lost cause. Yes, they've been hit
ลิเบอรี่ผมไงคืนไปที่ชูโปรโมติ้งครับ
once by
ผม
a pacey opposition, but they've asserted more control
ชูโปรโม ติ้งแทงไปที่ลิเบอรี่ผมลิเบอรี่
and look capable.
หาจังหวะ โดนตัดไปก่อนนะ
Manchester
ผม
have the lead in a tight old game.
ชูโปรโมติ้งครับผมว่าไง
Time 1-0.
โดนไปที่ทางลิเบอรี่จังหวะโอ้พักอก
So we're just settling back into this second half.
โอ้แต่ว่ามาริโอยังได้ครับผม โยนไปที่คิริววีดอยังได้ ครับผม
Oh, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some
ชูโปรโมติ้งต่อกลางไปที่ซาเน่ครับผม ซาเน่โอ้ โหเหมือนจะ บอลยาวนิดนึงครับผมคิริวแทงขวาไปที่นัสือผมยังไงนัสือผมวิ่งมาเดี่ยวๆ
football. Get it
หาจังหวะให้ผมฮาเมลหาจังหวะโอ้โหคืนมาทีหนึ่งล็อกทีหนึ่งจังหวะยิงโอ้โหแล้วเรียบร้อยแล้วผมนะพี่นัสือสกาเลตนะผมนะ แหม ทำเป็นเล่นไปผมนะแม่มาคนเดียวผมเดี่ยวๆไปเลยผมพลิกยิงนิดเดียวเท่านั้นนะผมนะเขาเสาสองเลยเดียวผมพี่นัสือผม
Looking back at that, that's how you play on
แหม โหดจริงๆนะผมนะ
quick, precise,
ดูผม คิริวแทงมาผมแกมาคนเดียวผมนะ เหมือนสเต็ปบังบอลนี่ต้องยอมยิงผมบังนะน้องฮัมเบลผมมิดเลยผมยิงเองเลยครับผมนะโอ้โห
stunning, stunning.
สุดยอดจริงครับผมนะปีกขวาของเราคนนี้นะครับกองหน้าตัวเป้าแล้วกันนะครับ <laughs> ดูโอ้โหมาคนเดียวผมโอลิเวอร์คาร์เนี่ยว่าจะยิงเสาแรกมั้งครับเนี่ย โอ้โหใช้ตัวพลิกนิดนึงครับผมนะแหมจังหวะยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับโอ้โหเน้นๆเลยครับผมนะเข้าประตูเน้นๆเลยครับผมลูกนี้เป็นเลวานนะผม นำไปก่อนนะผม2-0นะผมเป็นครึ่งเวลา2เปิดมาเขาได้ยิงซะแล้วนะ ครับ
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and
เป็นซาเน่ ผมยังไงหาซา เน่ล็อกทีนึงแต่โอ้โหเป็นซาเน่ผมยัง ไง
surely kill this off?
ซาเน่ต่อไปที่มูเลอร์โอ้โหพี่แทงลูกนี้แต่ว่าเป็น
It's a foul.
บอล ของโอ้โหเป็นมูเลอร์เป็นบอลเล่นเร็วมูเลอร์ต่อไปที่เลวานยังไงพี่เดียเคลียร์ไปก่อนยังไงยังไม่ได้โอ้โหเป็นเลวานว่าไงเหมือนจะเคลียร์พลาดแต่ว่าพี่เดียยังไม่ได้โอ้โห
Free kick's been given. Muller throws one in. Lewandowski. It's Lewandowski!
ยังจับได้ก่อนนะผมพี่ปอน จังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ผมชุบปมติ้ง
Well positioned to make that interception.
แทงไปที่ลิเบอรี่ผมลิเบอรี่ไงโอ้โหสไลด์พลาดผมเป็นซานี่ยังไงลิเบอรี่ผมยังไงโอ้โหยังไม่ได้ผมเป็นชุบปมติ้งขึ้นมาไปนะน้องโอ้โหบอลน่าจะออกก่อนไม่ออกครับผมเป็นเคียวเทว่าไงครับผมต่อชิปไปที่พี่ปอนสแน็คจังหวะนี้โอ้โหมันจะพลาดเองครับผมโอ้โห มันจะเล่นท่ายากครับผมตอนสแน็คของเรานะครับ ซาเน่เข้ามา ตัดง่ายๆเลยครับผมลูกนี้ผมนะ
Has to be said, an absolute gift.
แม่มันจะเป็นการโยนปกตินะฮะลูกนี้ดูครับผมนะโอ้โหเหมือนแกจะจับพลาดเองนะครับโอ้โหโดนซาเน่เข้ามาชิงบอลยิงเลยครับผมนะ แหม่ตีไข่แตกมัน2-1ครับผมบาเยิร์นว่าไง
Munich themselves back into contention.
เป็นคิริ วต่อซ้ายไปที่ คุณเพียวคุณเพียว
Scoring early in this half just takes the pressure off their
แทงไปที่คิริวจังหวะยิงลูกนี้โอ้โห คานยังกระโดดปัดได้ก่อนนะผมนะ โอ้ยังโอ้โหนึกว่าบอลเรียบเส้น นะครับ แม่ดูผมชิงกัน2คนนะครับแทงมาคิริวจังหวะโอ้โหเป็น rising shot ด้วยนะครับผมยิงแรงมากๆครับผมแต่ว่าความเก่าของเลี้ยวคานี่มีอยู่เต็มเปี่ยมจริงๆครับผมนะ
Munich have turned to their bench and we're going to have a substitution.
เป็นพี่ๆผมเปิดไปเป็นเรื่องของโทริโซโอ้โหยังได้ผมเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ลงมาเก็บบอล
Away from immediate danger.
ตันจะแทงโอ้โหเป็นพี่นัสสึยังไงคุณเพียวว่าไงครับผมนะต่อไปที่พี่นัสสึ
Played into space out wide.
ว่าไงจังหวะล็อกทีนึงมาติอุสโอ้โหมาติอุสสไลด์ไปก่อนนะผม เป็นมาติอุสว่าไงโอ้โหเก็บ2ครับผมมา
In the slide tackle there.
ติอุส
Loose ball.
ไปแล้วผมแทงไปที่เลวาน
Forward it goes.
นะผมยังไงเพกสูงยังเก็บได้ก่อน คืนไปครับผมยังไง ต่อไปโอ้โหเลวานมาเก็บไปก่อนนะผม โยนไปที่น้องเฟมมารี
Challenge, he just stood firm.
ปีกซ้ายขึ้นมาโอ้โหเป็นเคียวเทยังได้อยู่แต่ว่าเป็นการเป่าฟาวล์เรียบร้อยผมนะ
Made their not played the ball, that's a foul.
เหมือนจะเข้าแรงนิด นึงนะครับ
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
เป็นซาเน่ผมว่าไง ซาเน่เปิดไปที่ทางของเลวานนะผมจังหวะเทคมงอย่างได้ผมมาริโอเก็บบอล
Stitch defending, but that'll do.
โยได้อยู่ผมเป็นคิ ริวไปต่อที่มาริโอ
Oh, it's good stuff.
ผม
This is better.
มาริโอกองตัวรับผม ขึ้นมาสายไปที่คุณเพียว
No, that's just about the sum of it, isn't it, Jim?
ว่าไงผมนะ
Just has to be done.
แทงช่องไปที่มาริโอผมไงมาริโอขึ้นมาเดี่ยวๆงี้ต้องยิงเองหรือเปล่าครับผมหาจังหวะยิงเองโอ้โห
For goal!
แต่ว่ามันไม่ตรงกรอบนะครับ
A wonderful effort, all by himself.
โอ้โห แต่มันยัง ได้อยู่ผมนะ
I just hope he won't let the failure to score affect him. With the ability he has,
เป็นโอลิเวอร์คาร์นะผมนะ แหมเรียกเพื่อนขึ้นไปก่อนนะผมนะ
he can reproduce.
เปิดไปงามๆผมนะ เป็นเลวานดอฟสกี้ผมเทคมงโอ้โหยังไม่ได้ผมเป็นซันนี่เก็บบอลโอ้โหปีกโซโหดันผมยังได้อยู่ เป็นคิริวต่อหลังไปที่พินัสึโอ้แทงไปที่คิริวว่าไงผมลูกนี้คิริวหลุดมาเด้งๆแต่ว่าโอ้โหซูเล่ยังหนากว่าผมนะเข้ามาเบียดสล้มเลยนะฮะลูกนี้
Good distance on it.
เป็นน้องนัสึไหนผมนัสึผมหาจังหวะต่อหลังไปที่คุณเพียว
Oh, sweet feet.
ทินโมต่อไปที่พินัสึผมจังหวะนี้น่าจะโยนไปที่คิริวโอ้โหซูเล่ยังได้ก่อนนะผมนะเป็นซา
He's got options out wide. And he just whacked it away.
นี่ มาเก็บบอลขึ้นหลังไปเขี่ยไปที่เลวาน
Direct.
เล่นสายไปที่เฟงเลเบอรี่ผมเลเบอรี่หาจังหวะ โอ้โหแทงลูกนี้ผมเคียวเทแม่แทงมาแต่ไกลครับผมนะ
It out to the wing. Tackling here, and that one a perfect example.
ซูเล่โอ้โหเก็บคืนไปที่ชูเปอร์มอร์ติงครับผมชูเปอร์มอร์ติงว่าไงโอ้โหยังแทงทันนะผมเลวานดีดคืนมาที่ซาเน่ซาเน่เล่น ต่อไปที่ซ้าย
Out to the left it goes.
เลเบอ รี่แทงไปที่เลวานเอาเลยครับจังหวะนี้เลวานเหมือนจะหลุดขึ้นมาเลวานต่อไปที่มูเลอร์ไม่ได้ผมไม่ได้เก็บไปก่อน
Ball. For a shot. Timely intervention.
และเป็นพี่นัสสึเก็บบอลแต่ว่ายังไงยังได้ผมเป็นพี่ทินมูผมแทง
Danger averted for now.
ขวาไปที่คิ
Keep calm and carry on.
ริ
That's the job in a nutshell.
วว่าผมหาจังหวะแทงคืนเพื่อนโอ้ไปที่พี่นัสสึผมแทงต่อไปที่พี่ทินมูแต่เป็นซูเล่น่าจะถึงบอลก่อนหรือเปล่าไม่ได้ผมพี่ทินมูต่อไปที่ นัสสึยิงเองโอ้โหติดวิดาวยิงซ้ำไม่ได้ผมโอ้โหติดทางของวิดาวทางของอาราบากับมาติอุสนะครับโอ้โหดูจังหวะนี้ผมเหลือจะเชื่อนะครับเป็นพี่ทินมูครับผมพลิกขึ้นแล้วผมตอบที่เป็นนัสสึจังหวะปั่นโอ้โหติดวิดาวซ้ำทีหนึ่งติดมาติอุสแล้วก็อาราบานะครับ แหม โอ้โหหนาจริงๆครับผมหลังหน้าของ Bayern Munich ครับผมเป็นพี่เจ้ผมลงมา เปิดลูกนี้ไปที่กิริวซานนี่ยังได้ผมเคลียร์ก่อนแต่ว่าเป็นโอลิเวอร์คานจับก่อนนะผมนะ เป็นเจอร์โมเตงแทนแล้วอิชโปมาติงนะครับผมนะโอลิเวอร์คาน ไปครับผมคือโอ้โหเตะไกลจริงๆครับผมเลวันเทคโมงยังเป็นทางได้ผมยังไงเลวันอย่างไรบอลต่อไปที่ซาเน่ยังไงผมหาจังหวะดันแต่ว่าไม่ได้ผมนะ ยังไงต่อไปที่พี่เพียวคุณเพียวต่อไปที่น้องของพี่แอ พี่แอว่าไงครับผมนะ super sub ที่ลงมาผมหาจังหวะแทงไปที่ทั้งเป็นนักสือโอ้โหแต่ว่าโอ้โหไกลจริงๆครับผมนะเป็นยังไงต่อหลังไปที่พี่เทว่าไงล็อกทีหนึ่งครับผมนะหาจังหวะดีดไปที่ทั้งนั้นโอ้โหเหมือนจะไม่ทันนะผมช้าไปนิดเดียวเป็นซาเน่ต่อไปที่แฟรงค์เลบรีต่อไปที่เลวันเอาเลยครับผมเป็นลูกสุดท้ายลูกนี้แกจะว่ายังไงยิงเองแล้วก็เรียบร้อยครับผมนะโอ้โหเป็น Bayern Munich ผมตีเสมอขึ้นมาในเวลาทดเวลานาทีสุดท้ายแล้วผมนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อผมลูกนี้นะครับ โอ้โห เป็นโรบัตเลวันดอฟสกี้นะครับผมนะโอ้โหดูผมลูกสุดท้ายจริงๆครับผมนะแฟรงค์เลเบอรี่แทงโอ้โหเหลือจะเชื่อผมและกองหลัง Nolsyln.Yt หลุดมาแล้วผมแกยิงด้วยเท้าขวาเท้าถนัดโอ้โหเต็มข้อผมเข้าเสาแรกนะครับ โอ้โห ยิงแค่บวกนาทีสุดท้ายนะครับโอ้โหเหมือนจะเป็นลูกสุดท้ายโอ้โหอย่างไรยังได้ผมหรือจะตีไข่แตกก่อนนะผมนะ หรือจะมีใช้ลูกนี้ผมเป็นแย่ล็อกทีหนึ่งครับผมยังไงมันจะเป็นการจ่ายเข้าในพี่คุณเพียวคุณเพียวไม่จังหวะยิงเองแต่ว่าติดกิริวครับผมโอ้โห โทริโซเติมไปอ้าวเป็นเป่าจบนะครับ แล้วเหมือนจะเป็นการต่อเวลาพิเศษหรือเปล่าครับผมนะ อ๋อเป็นการยิงจุดโทษเลยครับผมนะลูกนี้ผมว่าไงอ้าวแล้วครับผม เป็นแน่นอนว่าซีนที่ผมยิงก่อนครับผมเป็นคาสมาคิริวครับผมเจอทางของโกอย่างโอลิเวอร์คาร์นผมความเก่าจากทีมชาติเยอรมันส่งตรงมานะครับ คิริวก็ไม่แพ้กันแน่นอนผมความเก่าที่มีอยู่เต็มตัวนะครับกัปตันทีมของเรา ตั้งท่าไว้ก่อนนะผมนะคิริว จับก่อนนะผมคิริว ว่าไงครับผม
Really do with scoring the first penalty.
หา ช่องยิงเองว่ายังไงครับผมโอ้โห
Saved! Keeper's done brilliantly.
โอลิเวอร์คาร์นผมยัง มาตะปบกลับไว้ได้ครับผมนะ
Keeper's done brilliantly to keep his eye on the ball.
โอ้โหเลยจะเชื่อผม นะเป็นแฟรงค์เลเบอรี่ผมนะกับพี่ปอนว่ายังไงโดนไปโอ้โห
Great save. Keeper's gone the wrong way.
ไม่ทันนะผมนะ
Good penalty.
แม่ผิดทางด้วยครับผมนะ
Completely wrong-footed the keeper.
เป็นเพียงสือผม
From one behind.
นัสือเล่นเบากับโอลิเวอร์คาร์นโอ้โหชิปไปก่อนนะผมลูกนี้นะครับชิปงามๆเลยครับผมนะ
Superb spot kick.
เป็นโทมัสมูลเลอร์ผมเจอกับพี่ปอน มูลเลอร์ครับผมว่ายังไงโอ้โห
Terrific penalty.
ไม่พุ่งนะครับพี่ปอนนะนึกว่าจะออกครับผมนะแต่
Unsavable. He did really well to hold his nerve there to score that penalty.
ยิงเลี่ยมมจริงครับผมเป็นคุณเพียว ไฟซีไหมโอ้โหคนนี้มันจะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับผมโอ้โหแต่ยิงกลางโกครับผมหลงทางก่อนนะโอลิเวอร์คาร์นนะครับโอ้โหเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับผมนะตัวตึงจากทีมชาติโปแลนด์นะครับ คนนี้ว่าไงครับผมนะ เลวานนะครับผม
Will take the third penalty.
เลวานดอฟสกี้ผมหาจังหวะยิงลูกนี้แต่ว่าโอ้โหพี่ปอนผมนะเหมือนจะไปหลอกไปขวาแต่ว่าแกมาขยักตรงกลางก่อนนะผมนะแม่ยังได้ครับผมความเก่าครับผม
Oh, he cannot score. Steps up to take the fourth penalty.
เป็นเวทวีแอร์ผม super sub ของ เรา ว่ายังไงครับลูกนี้โอ้โห
It's in, and the keeper could have done better.
ยิงคม จริงๆครับผมนะโอ ลิเวอร์คานไป ไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ
He was always looking good there.
ขวาสุดครับผมเป็นลอยซา เน่ครับผมนะซาเน่ว่าไงครับผมยิงไปต้นโอ้โห
Nice penalty. Oh, good take, keeper committing himself.
ซ้ายครับผมนะ แหมตึงครับผมลูกนี้ว่าไงครับผมพี่เทผม
Three each.
พี่เทว่ายังไงครับผมลูกนี้โอ้โหยิงซ้ายครับผมนะเอาเลย
Good passage, steered it the other way.
ครับถ้าบาเยิร์นยิงไม่เข้านี่เรียบร้อยนะ ครับ
Yeah, it's a guessing game for the keeper, and
เป็น น่าจะเป็นทางด้านของใครครับเนี่ยโทริโซ่ผมนะ
guess what?
จากเยอรมันนะครับเอ้ยน่าจะจากฝรั่งเศสนะครับโทริโซ่ว่าไงครับผมนะยิงเอง
Lest you need reminding, miss this and it is over.
หรือเปล่าโอ้โหขวาครับผมนะได้
And scores to keep them alive.
ยิงกันต่อครับผมนะ แม่พุ่งผิดทางครับผมนะของพี่ปอนสแน็คครับผม
Good penalty. Completely wrong-footed the keeper.
เป็น
It is sudden death from here on.
พีเอ็กโซ ไงผมว่าไง ยิงเองเลย
One miss could lose it.
ครับผมเอาเลยครับผม
Great stop.
โอลิเวอร์คานปัดได้
He denied it.
ลูกนี้ผม เราต้องปัดได้แล้วนะผม
Great concentration for the keeper.
ไม่งั้นพลาดโอ้โหแล้วเป็นวิดอลนะครับ
Wonderful save.
แม่ว่ายังไงครับคน นี้
Vidal is first to go in sudden death.
ยังไงผมวิดอลขยักลูกนี้จังหวะยิงนะโอ้โห
Oh, brilliant. He had to save it, and he did.
ยังเซฟได้ผมพี่ ปอนผมไปซ้ายสุดนะครับผมนะ และเป็นโอ้โหมาริ โอผมว่าไง
Now we're into the realms of sudden death.
ยิงเต็มข้อเลยครับคนนี้ไม่รออะไรเลยทีเดียวโอ้ โหกลางโกผมนะ
Well, it's never easy to step up and take a penalty, but it's not about moving authority.
มาริโอ ผมยังไงน้องใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมนะครับคนนี้เป็นเจอร์ โมเตงครับผม
Munich have to score or they have done it.
เจอโรมโบเตงว่ายังไงโอ้โห เรียบร้อยครับผมนะชนะไปครับผมนะเซฟจากเจอโรโมเตงของพี่ ปอนสเนครับผม
Manchester are amid such drama,
แหมสุดยอดจริงครับผมนะแหม
such desperation.
ก็
Quite a ride.
พี่ท่านก็จบเพียงเท่านี้ผมอย่าลืม
Well, there's really nothing quite like the excitement of the penalty shootout.
ผมคลิปต่อไปจะมีในเรื่องของ ชิงถ้วยยูโรป้านะครับเริ่ม
And the absolutely delightful revenge away.
ต้นจากการแบ่งซีซั่นเลยการแบ่งกลุ่มนะครับเจอกันครับผมทุกคนเจอกัน